สวัสดีครับมาพบผมครับ อี พี สอง ครับแนวทางบอลชุดบอลสเต็ปกันอีกแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ให้ไปสามตัวนะครับพลาดทั้งสามตัวเลยครับโอ้โหให้ต่ำออกสูงให้สูงออกต่ำโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็ตามที่เห็นนะครับช่วงนี้นะครับฟอร์มตกฟอร์มรูดจริงๆครับใครที่อยากขัดใจเออใครที่จะสวนก็จัดได้นะครับช่วงนี้นะครับแต่อย่าสวนช่วงที่ผมฟอร์มพลิกๆนะสวนมาหงายท้องนะ <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับตัวแรกนะครับที่ผมให้ไปนะทางด้านเอ่อคริสตัลพาเลซเมื่อวานนี้สกอร์ต่ำมาซัดกัน สามสอง สูงปี๊ดนะแล้วก็โควินที่สกอร์ต่ำนะครับ สองสอง ครับซัดกันสี่เม็ด แล้วก็ให้สูงซังพาวลีนะครับจบที่ หนึ่งหนึ่ง จะบ้าตาย เออให้สูงออกต่ำให้ต่ำออกสูงบ้าบอมากเลยครับเมื่อวานนี้โอ้โหต้องยอมรับสภาพจริงๆจริงเลยนะครับเออ วันนี้ผมมีมาฝากสามตัวนะครับวิเคราะห์กันไปเร็วๆเลยดีกว่านะครับถ้าวิเคราะห์นานๆไปเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับวันนี้ผมไปเร็วๆเลยนะตัวแรกนะครับให้ต่อทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สองจุดห้า นะครับไม่พูดมากนะครับจัดไปได้เลยครับผมว่าบอลมันเหนือกว่าเยอะเจอกันที่ผ่านมาในรังของเรือใบก็สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะโอ้โหประจำเลยนะเบิร์นลี่ออกไปนี่หงายท้องนะครับต้องบอกว่าวันนี้เสร็จแมนซิตี้แน่นอนนะครับตัวที่สามเออตัวที่สองดิ <laughs> ตัวที่สองครับให้อยู่ทางด้านสกอร์ต่ำนะครับคู่ลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับ สามจุดห้า ครับน้ำอยู่ที่ประมาณเอ่อ หนึ่งจุดเจ็ดสามเจ็ดสี่ นะผมว่าไปได้นะคู่นี้นะ head to head ที่เจอกันมาครับเอ่อตลอดนะครับห้าเกมนะครับออกต่ำล้วนนะครับค่อนข้างที่จะเป็นบอลตึงๆนะครับคู่นี้เนาะวันนี้ผมว่ายังไงก็ยิงไม่เกินถึง สามสี่ ลูกแน่นอนล่ะนะครับยิงไปยิงมาเนี่ยครับก็ราคาเปิดออกมาค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงครับสูงต่ำเนี่ยเปิดมาสามลูกอัพเลยนะครับก็วันนี้ผมให้มุดต่ำไปอีกสักวันหนึ่งนะครับส่วนตัวที่สามนะครับเป็นทางด้านลาลิก้าของสเปนนะครับเป็นทางด้านบาร์เซโลนาพบทางด้านโอซาซูน่านะครับลงเตะในเวลาตีหนึ่งนะครับคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์นะครับในสกอร์สูงบาร์เซโลนาได้ที่ สองจุดห้าทับสาม นะครับผมว่าไปถึงแน่นอนสำหรับวันนี้เนาะถ้าไม่บาร์ซ่ายิง สามหนึ่ง ก็ประมาณสักเฉือนๆสัก สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าโอซานเนี่ยเกมเยือนของพวกเขาไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับผมยังเชื่อใจบาร์ซ่าครับกับเกมในบ้านนะครับน่าจะอัดทางด้านโอซานนะครับด้วยสกอร์ห่างถึง สองสาม เมล็ดได้เนาะวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านสกอร์สูงน่าจะปลอดภัยที่สุดครับสรุปสามตัวนะครับวันนี้มาเร็วๆนะครับตัวแรกนะครับให้อยู่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจัดไปได้ครับที่ สองจุดห้า นะครับไปได้ตัวที่สองครับให้อยู่ต่ำลิเวอร์พูลนะครับ สามจุดห้า นะครับมุดต่ำไปได้เลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับให้อยู่ทางด้านสกอร์สูงบาร์เซโลนาครับอยู่ที่ สองจุดห้าทับสาม นะครับเป็นสามตัวนะครับในค่ำคืนนี้ใครที่จะสวนจัดได้ครับไม่ว่ากันครับชอบจัดขัดสวนครับตามสโลแกนได้เลยครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับฝากกลุ่มนะครับครอบครัวดีๆครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมก็เรียนเชิญได้ครับมาได้ที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับมี at sign นำหน้านะครับจากวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยเช่นเดิมครับขอบคุณครับ